พลอย ภัทรากรเคลื่อนไหวล่าสุดโดนชาวเน็ตบุกเดือดทางไอจียังคงเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นวงการบันเทิงหลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีเลิกกันไปถือว่าเป็นการปิดฉากรัก 9 ปีในแบบที่ทุกคนก็ยังงงแม้ว่าเบลล่าจะออกมาพูดแล้วว่าเกิดจากการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายและลดสถานะเป็นเพียงพี่น้องที่มีแต่ความห่วงใยกันดีกว่าแต่งานนี้ชาวเน็ตแห่จับโยงดาราสาวรายหนึ่งอย่างพลอย ภัทรากรตั้งสุภกุลมาเกี่ยวด้วยหลังจากเห็นคลิปและภาพในสถานที่เดียวกันมุมเดียวกันและขุดคลิปเก่าๆขึ้นมาพูดถึงกันอย่างล่าสุดเป็นคลิปที่สาวพลอยนอนเล่นกับสุนัขจนหลายคนเอะใจว่านั่นใช่สุนัขเวียร์หรือไม่อย่างไรวันนี้ 5 ธันวาคมสาวพลอยได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม @ployptk นอกจากแฟนคลับจะเข้ามาชมในความสวยแล้วก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แซะและร่ายยาวขอให้เธอออกมาชี้แจงหรือพูดอะไรหน่อยกับคลิปต่างๆทั้งบอกกันว่าคำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ล่าสุดมีคนขุดคลิปบีเกิลอยากให้พี่พลอยเคลียร์นะคะนี่ชอบพี่มากเพราะคอเอาตลอดถ้าไม่จริงอธิบายสักนิดถึงไม่มีอะไรกันจริงๆแต่ภาพและคลิปที่คุณลงบอกตรงๆดูไม่ค่อยน่ารักนะคะคุณไม่ให้เกียรติแฟนของเขาเลยถ้าคุณเป็นแฟนแล้วมีผู้หญิงคนอื่นถ่ายรูปแฟนคุณและบังคับให้ CR ถ่ายคลิปถ่ายมาแถมตอนร้องเพลงก็จ้องแฟนคุณสักอย่างกับจะกินไปทั้งตัวคุณจะรู้สึกอย่างไรคะกับความสนิทสนมมันก็ควรมีความให้เกียรติบ้างถ้าคนคนนั้นมีเจ้าของไม่ใช่ friendly กับแฟนคนอื่นอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะแต่ก็เชื่อว่าคุณคงไม่มีอะไรกับเวียร์เพราะดูแล้วเวียร์แทบไม่ให้ความสำคัญอะไรกับคุณก็คงเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันจริงๆอย่าบล็อกนะคะเพราะนี่ไม่ได้ด่าไม่ได้ใช้คำที่ไม่สุภาพเป็นการแสดงความคิดเห็นเท่านั้นจริงๆค่ะแค่อยากให้คุณเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแฟนว่าเขาจะรู้สึกยังไงเท่านั้นเองและแฟนคลับที่รักทั้งเวียร์และเบลล่าเขายังรู้สึกแบบดิฉันเนี่ยเลยค่ะอย่างไรก็ตามก็ค่อยคอมเมนต์กันนะจ๊ะคอมเมนต์กันอย่างสุภาพอย่าหาว่าแอดไม่เตือนนะหากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ